สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้แต่สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้แพทอยู่ที่ไหน โอ้โห มีแต่สาวๆ สวยๆ นะ เห็นไหมนะเขาก็ถ่ายรูปกับเครื่องบิน แพทมาอยู่ที่สนามบิน แถวแถวอ่ามอร์แกนฮิล วันนี้เป็นงานวันเกิดทนา เราจัดกันที่สนามบิน ดูสิ โอ้ยรถคันนี้สวยเดินมากนะคะ รถใครเนี่ยต้องใส่รถนาเดียแน่เลยเนี่ย แล้วก็มีเครื่องบินแล้วก็บรรยากาศในงาน เดี๋ยวดูรอบๆก่อนรอบๆก่อน สามีทนาเขาเป็นนักบิน เขาก็มาจัดที่นี่ที่สนามบินนี่ มีเครื่องบินสองลำ อันนี้ลำลำสีเหลืองนี่ อ๋อลำสีเหลืองนี่ของแฟนเจี๊ยบ อันนู้นของแฟนทนา แล้วก็มีอาหารของกินเยอะแยะ แพทมาสาย แพทมาเกือบ แพทจะมาถึงเกือบเที่ยงแล้ว คนเขามากินเขากลับหมดแล้วงานเขาเริ่ม งานเขาเริ่มมาสิบโมง แพทมาถึงเที่ยงเป็นอุบิเหตุนิดหน่อยนู่นนี่นั่นกว่าจะได้มาห่อซูชิด้วย ห่อซูชิก็ไม่ได้ทำคลิปหรอก มาดูอาหารกันดีกว่าว่ามีอะไรโอ้แต่นะคนจะแย่มากมายเนาะเราก็มีอะไรกันบ้าง อันนี้แพททำมานะนี่ Japaneseชีสเค้กนี่นะนี่มีป้ายด้วยเห็นไหมนี่ พี่แซน เป็นยังไงบ้าง ลืมทักพี่แซนนะหมูมูแต่ขาหนูเป็นตะคริวแต่ออกมาจากบ้านแล้ว ต้องมานวด ขาใส่ถุงเท้ากว่าจะได้โอ้นี่น่ากิน อันนี้เค้ก โอ้ยหนูเนี่ยขายดีนะเค้กหนูเห็นไหมนี่ พี่แซนเนอะกินยังเค้กหนูอ่ะ กินยังฮะนี่อ่ะหนูทำมา
ทำมาใช่ไหม
ก็นี่นะหนูทำอ่ะชีสเค้กนี่เขาก็มีขนมหวานเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ขนมนั่นก็ขนม โอ้โห ดอกไม้สวย อันนี้แพ็คก็ทำมานะ หมดแล้วเกือบจะหมดแล้ว แมลงวันตอมโอ้ยผึ้ง อันนี้หมด หิวอ่ะ อยากจะกินซะหน่อยอยากขอทำคลิปก่อน โอ้ แคบหมูก็มีส้มตำหมู หมู มากมาย กับข้าวเยอะแยะ นู่น สาวๆก็นั่งนะฮะ ดูบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศในงานแต่แพทหิวมากเลยตอนนี้ต้องขอเวลาไปกินก่อนแล้ว บรรยากาศ สวยงาม นักบิน ดูไหมเห็นไหมบรรยากาศมีเขามีอะไรโอ้สวยเลิศเนาะเลิศมาก เป็นปาร์ตี้ที่เลิศสุดๆ เป็นปาร์ตี้ที่แบบว่า <laughs> นู่นพี่แซนแต่งตัวสวย <laughs> พี่แซน ดูบรรยากาศในงาน สาวๆ หนุ่มๆก็มีนะ เห็นไหมหนุ่มๆนักบินทั้งหลาย หนุ่มๆนักบิน นักบินหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ทั้งหลายเยอะแยะมากมาย นักบินมีทั้งหนุ่มเล็กหนุ่มน้อย หนุ่มปานกลางแล้วก็หนุ่มใหญ่ <laughs> แล้วก็หนุ่มหนุ่ม <laughs> งานทนา ทนา Happy Birthday ขอให้มีความสุขร่ำรวยนะจ๊ะ อาหารเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวตาแพทก็จะนั่งกินอาหารสักหน่อย นั่นเขาก็แต่งหน้ากัน ทำ ทำ เขาแต่งหน้ากัน เขาเตรียมแต่งหน้ากันจะถ่ายรูป ต้องแต่งหน้าก่อน ต้องจัด ไหนดูสิ เออ ไม่ค่อยเป็นหน่อยอะเนาะ โอ้ ฮะ มีไมโครโฟน เสียบไมค์อยู่ ไอ้เจี๊ยบมันแซว ไอ้เจี๊ยบสาวสวยเจี๊ยบเป็นแต่งตัว เอ้ย เลิศชนะเพื่อนฉันอะ ฮะ ยัง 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 ยังไม่ต้องเปิดเก็บไว้ก่อน <laughs> หนาว อากาศเย็นมาก แพทแต่งตัวสวยมาแล้วนะ แต่โอ้โห แบบอากาศแบบ โอ้ย โอ้นี่ไง เขามีป้าย birthday เขานั่นน่ะ เขามีป้าย birthday เขานี่หว่า สาวๆเขาถ่ายรูปกัน แพทเอาไว้ก่อนแล้วกันนี่ Happy Birthday นี่เห็นไหม Happy Birthday อืม พี่คิมก็มา ที่จริงแขกเขาเยอะกว่านี้อีก เขากลับกันไปหมดแล้ว แพทเขาจะปิดงานอยู่แล้ว เขาจะเก็บงานอยู่แล้ว แพทเพิ่งจะมา แต่แพท <laughs> ทำอาหารให้พี่คิมแวะไปเอาอาหารมาก่อนเนี่ย <laughs> ดู ไปเดี๋ยวแพทขอเวลากินข้าวก่อน หิวมาก อืม
ตอนมันยัง
โอเค
วันนี้ลม
ตอนนี้ทุกคนอยู่ในวิดีโอเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
ใครจะทำอะไรก็
เพื่อนกดแล้วเหรอ
กดแล้ว
เรียบร้อยแล้วนี่
ใครจะทำอะไรก็ระวังตัวให้ดีนะ เพราะว่าช่องนี้ไม่เคยตัด <laughs>
เป็นงั้นไป
อาจจะกินแล้ว ช่องนี้เป็นคนขี้เกียจตัดต่อมาก เอาละ เอาละ โอ้จะกินแล้วหิว
อันนี้ของพี่แซนพี่แซนไปไหนอะ ไม่พี่แซนไปไหน
กินของแอดก่อน กินทุกอย่าง กินทุกอย่างอะ ชิม โอ้ย แมลงอ่ะ
ไม่ใช่แมลง
ฮะ
มันเป็นเรื่องเอ่อวอส
อันนี้ก็ไม่เอาอ่ะจะเอาอันนี้
มันมันกัดพี่คิมแล้วนะ
เหรอ
เอ่อสองอาทิตย์ที่แล้วไปไปกับเพื่อน
ขอกินก่อนเลยหิวเฮ้ย ไม่มีใครกินวาซาบิเลยเหรอ มีใครกินอุนิอ่ะ
วาซาบิเหรอ
อุนิ <laughs> ใครใครกินอุนิ
ใครก็กลัว
พอแล้วนะแฟนแฟนหนู
ฮะ
มานี่
กินหิว
เข้ามานี่เข้ามานี่มานี่เข้ามานี่พี่เข้ามานี่
spicy อ่ะฮะ
พี่แซนพี่แซน my friend
หืม โอ้ยอร่อย Baby อู้ who who got that อืมอืม
What the code for the gate? หนึ่งหนึ่งสองหกหกห้า
ถ่ายรูปหมูโอเคแต่อย่าถ่ายรูปหมูนะหมูหรือว่าหนูก็ไม่ได้
กินไม่หมดวะ กินไม่หมดด้วยแป๊ดเลย
ฮะ
กินไม่หมดมันเยอะ
โอ้ไม่ได้ถ่ายรูปอาหารไว้เลยอ่ะพี่แซนได้ถ่ายรูปอาหารไว้ปะ อืม
ขนมเธอขายดีมากเลยเธอ ฝรั่งเมื่อกี้มาเป็นสิบ เหมาขนมเธอ
มันไปบอกว่าคนสวยทำอ่ะ
มาไม่มาสักที <laughs> ไม่รู้ว่าใครนี่เขาคิดว่าคนนี้นี่
ทำไมไม่พี่พี่คิมไม่บอกโปรโมทว่าคนสวยทำ
บอก
ผู้ชายกินเยอะเปล่า
บอกเขาบอกว่า
ไปหมดแล้ว
บอกว่าเธอทำอาหารไทยเก่ง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เธอเพิ่งทำมา เธอทำมา Japanese food
อืม
เอออันนี้เขาก็พูดนี้แต่ฉันไปพูดนู้นขนม
นะเห็นไหมหนูมีมีพี่คิมมีพี่คิม
เออมีพี่
เราโปรโมท
พี่คิม
คิมช่วย
เราโปรโมทเรา
โฆษณา
โปรโมทเช
โปรโมทแล้ว
พี่คิมจะโฆษณาลูกสาว
เขาถามว่าพี่เกมอะไร no ไม่ใช่เรา เราเป็นบอกว่าเราเป็นคนเอ่อ เป็นคนทาน
อืม อืมอืม
อืม
เขาถึงบอกว่า ใช่ไหม
อืม
อ๋อ คนนี้ก็เหมือนกันคนนี้โอเคเขาจะเป็นเอ่อเอ่อ tester ให้เธอเลยเลย
อืม
ผู้ชาย
เพราะว่าเราโฆษณาแล้วเธอทำอาหารไทย
กิน
อร่อยเธอ
อืมอืม
อืม
เก่ง แต่เดี๋ยวนี้เธอทำอาหารญี่ปุ่น
อืมใช่
ต้องมีคนทานเยอะๆใช่ไหม
อืมอืม
พี่หน่อยนะคนคนนั้นเขาชื่อหน่อย
อืม
หน่อยเหมือนดาราน่ะ
อืม
เพราะเขาบอกว่าเราคิดว่าเป็นน้อยหรือว่าหน่อยแล้วเขาบอกว่าหน่อย
หน่อยหน่อย
อืม
หน่อยเราบอกเออหน่อยเหมือนดารา
ยิ้มหน่อย มันมีแต่ผึ้ง ตอนแรกมองไปมองตอนแรกที่มีแต่คนบอกว่าแมงวันแต่ไม่ใช่แล้วผึ้งหมดเลย
อืม
ผึ้งมันกัดนะ
มีจริงเหรอ
อืม
กัดแล้ว
สองอาทิตย์ที่แล้วนะแม่อันนี้สองอาทิตย์ที่แล้ว
เหรอ
แล้วมันแดงขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม โอ้นี่แสดงว่าแพ้มากนะพี่
อืมนี่อาทิตย์ต่อมาแล้วมันก็เลยลงนิดนึง
แพงแพง แพ้แพ้มาก
โอ้ค่อยยังชั่วหน่อย
ข้าวเหนียวอยู่นี่ข้าวเหนียวอยู่ในนี้
ทานแล้วค่ะ
ร้อน
ขอกินกินอะไรที่มันง่ายๆก่อนเนี่ยเพราะว่า กินไก่ไม่ได้นะ ห้ามกินไก่ เขาไม่กินซอสกันเหรอ วาซาบิเขาก็ไม่กิน
นาเดียนาเดียก็สวัสดีแล้ว
ฮะ สวัสดีเราสวัสดีเลย
สวัสดีแล้วสวัสดี สวัสดีกล้องถ่ายถ่ายถ่ายทุกคนเลยเพื่อน
ฮะ ไม่ไร
ไม่ไลฟ์ใช่ไหม
ขอ ไรไม่ได้เดี๋ยวตัดต่อไม่ได้
ไม่ตัดอยู่แล้ว
<laughs> ตาย
มีใครมีโฟนแบบแบบแบบสามกล้องป่ะ
ไม่มีทำไม
ไม่มีหรอ เพราะว่าอันนี้แบตหมด มีที่ชาร์จไหม ขอที่ชาร์จก่อนละกันไม่เป็นไร
อืม อร่อย
อร่อยมากทุกอย่างเลยค่ะ
อร่อย อร่อยเนาะ
หยุดไม่ได้เลย
ทอดมันก็อร่อย เขายังไม่ได้กินหมูปิ้งเลยอ่ะ
หมูปิ้งอร่อยค่ะหมูปิ้งอร่อยมากโอ้มีพึ่งด้วย
ปิ้งอร่อยมาก
ผึ้งก็มีไม่เป็นไร เป็นผึ้งไม่เป็นไรอย่าแมลงวันแล้วกัน <laughs> ผึ้งโอเค
ร้านนี้สงสัยจะไม่มีแมลงวันแล้ว
อืม มันหนาวมันบิน
เยอะมากเลยเอาหมูปิ้งอีกสักไม้ละกัน
อืม
เอาข้าวเหนียวไหมข้าวเหนียวนี่
ข้าวเหนียวไม่ค่ะมันหลายอย่างเดี๋ยวข้าวเหนียวหนักเกิน
โอ้แต่ว่าทำนิดนึงก็ได้นิดนึงมันอร่อยนะแค่ like one little one little um แค่นิดเดียว like one
โอเค
you can go with that.
เขาบอกกินกับข้าวเหนียวมันอร่อย
Yeah, just a little bit ไม่ให้มากหรอก
ขอบคุณมากค่ะได้ได้ลองได้ชิม
นิดเดียวแค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไม่ให้อีกแล้ว ขอขอเพิ่มก็ไม่ให้
เขาจะกินกัน
เห็นไหมทำไมพี่คิมไม่ชอบใส่สีขาวอ่ะไม่ทานนิดนึงเอาออกอะ
อยากกินขนมจีนเชียวนะ
I have I have to
ใส่
ซีอิ๊ว
change.
เสื้อ
อยู่ไหนคะ
ซีอิ๊วอยู่นี่ เอาเนี่ยทำไมไม่แก่จิ้มไหมเนี่ย
จิ้มได้ไหม
มันคนละซอสกันต้องจิ้มซอสนี้ อันนี้ดิเทใส่นี่จิ้มอ่ะ
Whoa, more people. Whoa, whoa. <laughs> I was like, whoa, whoa.
โอ้มายังใสนี่
ได้ได้เลยนะคะ
Whoa.
เออยังว่าอยู่ว่า พี่ยากับไอออนมาไปทางทางไหนอะเรากำลังหิวข้าว
เอาไปรางวัลที่หนึ่ง
สวยจังเลย
มาปิดงาน
มาปิดงานเอามากินออน
ขนมเหรออันนี้ไว้เนี่ย
แอด มันไม่กัดนะหม้อน่ะถ้าทาง <laughs> อิ่มละ อืมอร่อยนะลองใส่ดูดิ หืม อ๋อเออฮะ
หาอะไรมาเสิร์ฟจ้ะ
ไม่รู้
เอามากิน
แอดอย่ากินเลยเอาไปกินบ้านดีกว่าไหมอะมันจะหยดใส่เสื้อเธอกินขนมจีนอ่ะ
ฉันก็ว่าฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ว่าฉันยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเดินไปเดินมา
เนาะ งั้นเนี่ยเยอะแยะนะที่มันแห้งๆอ่ะนะ
ลองกินได้ฝีมือเจี๊ยบ
ใส่ข้าวเหรอ
ฝีมือเจี๊ยบ กลัวเสื้อเลอะ
ใส่สีขาวไม่ได้เลยอ่ะจะใส่สีอ่า
ไม่ล้างมือนะ อ๋อนี่ไงเขามีไว้
I have a degree in pastry chef and also chef, but I never want to do catering.
เพราะว่าคุณ organize มากพี่เห็น แพท ไหนบอกได้ใส่ชุดอีกอันหนึ่งสวยจังเลยนะจ๊ะ
ไอ้รถนั้นมันหนาวมันสั้น
หล่อน มันสั้นไปบอก
สั้นไปก้าวขาก็
แพทก็
พะเงิบพะเงิบแล้วก็เลย
อะไรสั้นๆนี่แหละ
เออก็เลยไม่เอา
ไอ พอดีจะมาปิดงานนะพี่ เขาบอกว่าเราออกตั้งแต่สิบโมงกว่าแล้ว สวัสดีค่ะ
กินนะออนกินอะไรยังอ่ะอ่ะพี่ยาสวัสดีกินอะไรยังมามาหนูก็เพิ่งมาถึงพี่
จ้า ใช่ไหมไม่ได้เจอกันนานเลยอ่ะ
เมื่อวานกูจำได้ กูจำได้ว่ากูเจอมึงเมื่อวาน เจอกันทุกวันเลย
<laughs>
จูเนียร์พลิส
Even my nanny
พลิสจูเนียร์
เมื่อกี้เห็น เมื่อกี้ทนาเห็นพี่อ้อมนี่หว่ามาจากวัด ไปแล้วมั้ง อิ่มละพอดีแล้วอยู่แล้วอยู่ได้ละ